วันนี้นะครับเราอยู่กับรถเก๋งผ่อน สี่พัน แบรนด์หลักอย่าง TOYOTA YARIS นะอ่ะวันนี้ผมมี สาม คันนะครับเข้าใหม่นะครับจอดที่สาขาอุบลราชธานีนะครับเป็นรถสวยขึ้นรีวิวทั้ง สาม คันนะครับแล้วก็แต่ละรุ่น ของ TOYOTA YARIS นะครับเป็นรุ่นไหนตัวไหนโฉมไหนบ้างมีชุดแต่งไหมนะครับวันนี้ สาม คันที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับทั้ง สาม คันบอกเลยว่าค่างวดทั้ง สาม คันนี้นะครับเริ่มต้นที่สแตท สี่พัน เท่านั้นเองนะครับเป็นแบรนด์หลักแล้วก็เป็นปีกลางไปใหม่ด้วยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คันนี้นะครับคันแรกเป็น TOYOTA YARIS ปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นตัว J Eco นะครับคันนี้ก็สวยๆผ่อนเพียงแค่ สี่พัน ต้นเท่านั้น สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับแล้วก็อีกคันนึงเดี๋ยวผมจะข้ามมาคันนี้ก่อนนะครับคันนี้จะเป็นตัว TOYOTA YARIS ในถ้าเป็นโฉมนี้ก็คือเป็นโฉมตัวเก่านะครับก่อนปรับตัว Next Gen จะเป็นตัวโฉมนี้นะครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า ขยับปีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับค่างวดอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะอย่างคันนี้เป็นสีเทานะครับแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือคันนี้มีแต่งล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับผมคันนี้สวยเป็นตัว J Eco เหมือนกันนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นค่างวดนะครับที่ลูกค้าได้ไปก็จะถูกนะครับเพราะว่าออปชั่นของตัวรถก็อาจจะไม่ได้เวอร์ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับผมอ่ะอย่างคันต่อไปคันนี้นะครับเป็น TOYOTA YARIS ถ้าเราเห็นโฉมนี้ก็คือเป็นตัว Next Gen เป็น Gen ใหม่ของเขานะครับจะสังเกตว่าหน้าตาของเขาเปลี่ยนไปเยอะนะครับตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ของเขาแล้วก็ระบบการขับขี่ของเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับระบบความปลอดภัยก็ให้มาอย่างมาตรฐานมากขึ้นนะครับอ่าอย่างคันนี้นะครับเป็นตัว E นะครับซึ่งตัว E นี่ก็คือเป็นตัวกลางของเขาแต่ว่าออปชันของเขาเนี่ยได้มาเยอะนะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวลูกเล่นภายในของเขาก็เยอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับให้ดูทั้งสามคันนะครับก่อนปิดท้ายบอกเลยว่าทั้งสามคันวันนี้บอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับอย่างคันนี้ต้นนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษค่างวดถูกลงไปอีกนะครับสามคันนี้คันไหนที่สวยถูกใจคุณนะครับเหมาะค่างวดนะครับอาชีพไหนก็สามารถออกได้พนักงานบริษัทนะครับเกษตรกรนะครับมีเครดิตไม่มีเครดิตสามารถเข้ามาคุยกับเราปรึกษากับเราได้นะครับทุกอาชีพแน่นอนนะครับสนใจนะครับติดต่อที่เต็นท์ศักดิ์สิทธิ์การรถยนต์นะครับสาขาอุบลราชธานีนะครับอยู่ในตัวเมืองอุบลนี่เองนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจโทรมาหาผมได้ที่นะครับศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับเซลนะพร้อมให้บริการพร้อมรับสายนะครับให้คำปรึกษาด้านการออกรถนะครับปรึกษาเกี่ยวกับอ่าค่างวดนะครับไฟแนนซ์นะครับซื้อสดจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้หมดนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมจัดไปเดี๋ยวผมขึ้นรถไม่โชว์